วิถีแห่งผืนดิน เสียงไก่ขันปลุกลุงมีให้ลืมตาตื่น ก่อนที่แสงแรกของวันจะจับขอบฟ้า กลิ่นไอดินและหญ้าเปียกน้ำค้างลอยเข้ามาทักทายถึงในมุ้งเก่าๆ เป็นสัญญาณว่าวันใหม่แห่งการทำงานได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ลุงมีในวัย 60 กว่าปี ค่อยๆ ลุกจากที่นอน แผ่นหลังที่โค้งงอเล็กน้อยจากกรำงานหนักมาทั้งชีวิต ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความเคยชิน เขาเดินไปล้างหน้าล้างตาที่โอ่งดินหน้าบ้าน คว้าหมวกสานใบลานเก่าๆ และเคียวที่ลับคมกริบ เตรียมตัวออกไปทุ่งนา พร้อมกับเจ้าทุย ควายคู่ทุกข์คู่ยากที่ยืนรออยู่ใต้ถุนบ้าน ผืนนาของลุงมีไม่ได้กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาเหมือนนาของนายทุน แต่มันคือมรดกตกทอดที่เลี้ยงดูครอบครัวเขามาตั้งแต่รุ่นปู่ย่า ทุกตารางนิ้วของผืนดินนี้ ชุ่มโชกไปด้วยหยาดเหงื่อและเรื่องราว วันนี้เป็นวันเก็บเกี่ยวรวงข้าวสีทองอร่าม ที่พร้อมใจกันชูช่ออวดรับแสงแดด ลุงมีก้มลงใช้เคียวเกี่ยวรวงข้าวทีละกำอย่างชำนาญ เสียงเคียวที่กระทบรวงข้าวเป็นจังหวะประสานกับเสียงลมที่พัดผ่านยอดไม้ กลายเป็นบทเพลงแห่งท้องทุ่งที่เขาคุ้นเคยมาทั้งชีวิต เหงื่อไหลโทมกาย เสื้อม่อฮ่อมสีครามเข้มทุ่มโชก แต่แววตาของลุงมียังคงเปี่ยมสุข ทุกครั้งที่เห็นรวงข้าวอวบอ้วนเต็มกำมือ มันคือผลลัพธ์ของความอดทน คือความหวังที่จะกลายเป็นข้าวในยุ้งฉาง เป็นอาหารหล่อเลี้ยงครอบครัวไปตลอดทั้งปี ช่วงสายๆ ป้ามาจะหิ้วกระติกน้ำแข็งและปิ่นโตมาส่งที่เถียงนาน้อย ข้าวเหนียวร้อนๆ กับปลาปิ้งหอมฉุยและน้ำพริกถ้วยเก่า คืออาหารมื้อวิเศษที่สุดกลางแดดที่แผกจ้า พวกเขานั่งกินข้าวด้วยกัน พูดคุยกันเรื่องสัพเพเหระ สายลมเย็นๆ พัดมาเป็นครั้งคราวช่วยคลายร้อน ปีนี้ข้าวงามดีนะพ่อ ป้าม่าเอ่ยขึ้นยิ้มๆ อืม ฟ้าฝนเป็นใจ ลุงมีตอบสั้นๆ พลางมองไปที่รวงข้าวสีทองที่ยังรอการเก็บเกี่ยว เมื่อดวงอาทิตย์คล้อยลง แสงสีส้มทองอาบไล้ไปทั่วท้องทุ่ง ลุงมีและเจ้าทุยก็เดินทางกลับบ้าน ร่างกายอาจเหนื่อยล้า แต่หัวใจกลับพองโตด้วยความอิ่มเอม ค่ำคืนนั้น หลังมื้ออาหารง่ายๆ ลุงมีนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่หน้าบ้าน มองดูดาวเต็มฟ้า ฟังเสียงกบเขียดร้องระงม เขาไม่เคยรู้สึกว่าชีวิตขาดอะไร แม้ไม่ได้ร่ำรวยเงินทอง แต่ลุงมีร่ำรวยความสุขที่เกิดจากความพอเพียง เขามีดินให้หยั่งราก มีฟ้าให้แหงนมอง มีครอบครัวให้อบอุ่น และมีข้าวเต็มยุ้งฉางที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตนเอง นี่แหละ วิถีแห่งชาวนา วิถีแห่งชีวิตที่เรียบง่าย แต่หยั่งรากลึกอย่างมั่นคงในผืนดินแห่งความสุขที่แท้จริง